สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องที่จะเล่าวันนี้ อาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวมากมายนักสำหรับใครหลายๆคน อาจจะไม่ใช่เรื่องผีโบ๊ะบะที่เคยได้ฟัง แต่เชื่อได้เลยว่า มันเป็นเรื่องราวที่สุดพิศวง แม้แต่ผู้ที่พบเจอก็ยังคงหาคำตอบไม่ได้ มาจนวันนี้ ในเย็นวันหนึ่ง ที่ชุมชนย่านตลาดพลู สถานที่ที่หน่อยและมายได้เช่าบ้านหลังหนึ่งเพื่อพักอยู่อาศัย บ้านของพวกเธอจะตั้งอยู่ท้ายซอย เลยมาจากตลาดนิดหน่อย สมัยนั้นยังมีวินมอเตอร์ไซค์ รวมทั้งตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ยังใช้ได้ตามปกติ แถวนั้นเป็นพื้นที่ที่มีคนคับคั่งและคลึกครื้นอยู่พอสมควร วันนั้นหน่อยและมายเลิกงานก็พากันนั่งรถเมล์ลงหน้าปากซอย และเดินเท้าเข้ามาตามซอยเข้าบ้านปกติ ระหว่างทางที่เดินก็จะผ่านร้านค้า วินมอเตอร์ไซค์ที่จับกลุ่มกันเชียร์บอลหรือแม้กระทั่งผู้คนที่กำลังสัญจรไปมาตามปกติ ระยะทางจากปากซอยจะไปถึงบ้าน น่าจะประมาณสองร้อยเมตรได้ ตอนที่ทั้งสองเดินเข้าบ้าน จะเป็นช่วงเวลาเย็นๆใกล้ค่ำ หลังจากที่เดินมาถึงประตูหน้าบ้าน เมื่อไขกุญแจเข้าไป ทั้งคู่ก็รู้สึกแปลกประหลาดอยู่ดีๆบ้านที่คุ้นเคยก็กลับมีความรู้สึกเย็นเยือก มันดูมืดๆทะมึนทะมึน ภายในบ้านเหมือนกับว่ามีมวลอากาศบางอย่าง กดดันพวกเธออยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอธิบายยาก หลังจากที่เผชิญกับบรรยากาศแปลกๆภายในชั้นล่างของบ้านแล้ว ทั้งสองจึงพากันเดินขึ้นห้องพักที่อยู่บนชั้นสอง ด้วยความหวาดระแวง ในขณะที่กำลังขึ้นบันได ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มกดดันขึ้นเรื่อยๆ ทั้งคู่ตัดสินใจหยุดมองหน้ากันไม่เดินต่อ หน่อย จึงเป็นคนออกความคิดเห็นว่า ให้ลองออกไปข้างนอกโทรถามเจ้าของบ้านดูเผื่อว่าพวกเธอจะได้คำอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบชัดเจนและคลายข้อสงสัย เมื่อตัดสินใจเหมือนกันทั้งคู่จึงพากันออกจากบ้าน ระยะเวลาที่เดินจากบ้านมาถึงร้านค้าที่มีตู้โทรศัพท์ตั้งอยู่ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที รวมเดินไปกลับก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงได้ แต่เชื่อไหมว่ากลับมีเรื่องที่แปลกประหลาดมากๆ เพราะเพียงระยะเวลาไม่นานจากร้านค้าถึงบ้าน และบ้านที่เดินไปถึงร้านค้า ในตอนนี้ทุกอย่างที่เพิ่งผ่านมากับเงียบสงบเหมือนกับว่า มันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ร้านขายของชำที่เคยมีคน กลับเงียบสนิท รวมไปถึงวินมอเตอร์ไซค์ที่ตอนแรกมีคนจับกลุ่มคุยกันเชียร์บอล ก็หายวับ ทุกๆอย่างในตอนนี้มันเงียบราวกับเมืองที่รกร้าง มีเพียงแค่เธอสองคนที่เป็นสิ่งมีชีวิตเท่านั้น ตรงบริเวณถนนไม่มีมนุษย์อยู่แม้แต่คนเดียว หนำซ้ำไฟข้างทางก็ติดติดดับดับราวกับหนังผีที่เคยเห็นมามากมาย ร้านขายของปิดหมด ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่นาที มันเคยเปิดไฟสว่าง มันแปลกประหลาดที่คนมากมายสามารถหายไปได้เพียงแค่เวลาไม่กี่นาที อีกทั้งบริเวณรอบๆยังมีหมอกปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ ทั้งสองไม่รอช้ารีบตรงดิ่งไปยังตู้โทรศัพท์ที่ตั้งอยู่หน้าร้าน ควานหาเหรียญหยอดตู้เพื่อโทรสอบถามเจ้าของบ้าน แต่ในช่วงเวลาที่ยกหูกลับไม่มีสัญญาณใดๆดังเล็ดลอดออกมาเลย เงียบ เงียบจนผิดปกติ ทั้งคู่คงคิดว่าไม่ดีแน่ๆ แล้ววางหู ใส่เหรียญกดเบอร์ทั้งหน่อยและไมค์ผัดกันทำซ้ำอยู่แบบนั้น จนรู้ว่ามันไม่มีทางที่จะทำให้โทรศัพท์ติดได้ในตอนนี้ ทั้งสองมองหน้ากันและตัดสินใจผละออกจากตู้รีบดิ่งกลับบ้านในทันที เมื่อกลับมาถึงบ้าน บรรยากาศก็ขมุกขมัว ยังคงอบอวลอยู่ ทุกอย่างเงียบกริบ ทั้งสองตัดสินใจนั่งกอดกันกลมอยู่ที่ห้องโถงชั้นล่าง เพราะในเวลานี้ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับตัว หรือแม้แต่จะพากันขึ้นบันไดไปที่ชั้นสองของบ้าน แต่หลังจากที่ทนอยู่กับบรรยากาศแบบนี้มาประมาณสองชั่วโมง เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยๆเบาลงเรื่อยๆ หน่อยและหมายได้แต่นั่งมองหน้ากัน และก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก จากนั้นก็พากันขึ้นนอน วันรุ่งขึ้นเมื่อออกไปทำงาน ทั้งคู่ตัดสินใจแวะตู้โทรศัพท์เดิมอีกครั้ง และก็พบว่ามันใช้ได้ปกติ ทั้งสองจึงได้โทรศัพท์ไปหาเจ้าของบ้านอีกครั้ง เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไร หลังจากผ่านมานานหลายต่อหลายปี เหตุการณ์พิศวงในคืนนั้นที่บ้านเช่าย่านตลาดพลู ก็ยังเป็นที่จดจำของหน่อยและมาย จนพวกเธอทั้งสองได้แต่มานั่งคิดว่า บางทีในคืนนั้น มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทับซ้อนระหว่างโลกของความเป็น และความตาย และเธอทั้งคู่ก็บังเอิญมาอยู่ตรงช่วงที่คาบเกี่ยวกันของเวลาพอดี ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ